จนเป็นไข้หัวใจ
เทสระบบครับพรุ่งนี้วิ่งออกงาน4คัน ไม่ธรรมดานะครับร้านแดงคาร์ออดิโอ <laughs> ครับ อย่าหาว่าคุยครับผม VIP เราก็ทำนะครับ จบที่ 20,000 กว่า 28,000 30,000 แล้วแต่ ครับผม VIP 2คันเลยครับผม เพราะคนเดียวครับก็ นานอยู่ VIP เป็นไงครับใช้ได้ อาจจะไม่เรียบ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเม
ติดต่อแล้วนะครับรถทัวร์
ตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา
มินิรถตู้ครับ
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า